สวัสดีคุณดูทุกคนครับผมพีทอีทแหลกครับวันนี้ผมจะพาไปทานเขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือร้านหนึ่งฮะที่เด็ดมากแล้วก็ต่างจากร้านอื่นมากตรงที่เครื่องเนี่ยเครื่องที่เขาใส่ในก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนั้นเนี่ยคือจะต่างกับร้านอื่นแล้วรสชาตินี่เด็ดมากๆแต่ก่อนที่ผมจะไปนะผมขอแวะซื้อเครื่องดื่มแป๊บหนึ่งฮะ
นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหมดเลยค่ะ
เครื่อง ค่ะ รับอะไรดีคะวันนี้มีโปรนะคะ เป็นเกมค่ะพี่พีเล่นเกมไหม
เล่นเกมเอาหมดเลยค่ะ
เอาทั้งสองเมนูเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
สองเมนูจะเป็น Kafka Lighting Soft Tea นะคะแล้วก็เป็น
ค่ะ
Base White Triple Powder นะคะ
โอเคสองเมนูนี้เลยนะคะ ฟาดฟาด ไป
เกมอะไรอ่ะเอ้ยภาพมันสวยอ่ะ
ไม่เคยเล่นเหรอ
ไม่เคยไม่เคย
Honkai Star Rail คือเกมนี้ต้องบอกหน่อยมันเป็นเกมแบบแนวแบบ turn-based เวลาเราเล่นมันเข้มข้นมากเลยเว้ยภาพใน art ไหม
อ่าเอ้ยตัว
ตัวละครสวยอะ
ละครสวยเลย
สวยฮะคือมันเกมแบบแนวแบบเกมต่อสู้ที่เราใช้กลยุทธ์ในการวางแผนในการต่อสู้ได้เราสามารถออกแบบด้วยตัวเราเองได้ไง
เป็นรูปแบบของเราเองเลยเหรอ
วางกลยุทธ์ด้วยตัวเองเวลาเล่นน่ะมันสนุกมาก
แล้วเสียตังค์ไหมเนี่ยภาพสวยขนาดเนี้ย
ๆทำไมชอบถามเรื่องตังค์
กูผิดอะไรเนี่ยมันภาพมันสวย
มันเล่นฟรี
เล่นฟรี
เล่นฟรีโหลดมาเล่นได้เลยทั้ง iOS Android PC เล่นได้หมด
ในคอมก็เล่นได้เหรอ
เล่นได้เล่นได้เลยคือที่มา Bearhouse เนี่ยพี่มีจุดประสงค์อยู่เพราะตอนนี้ทาง Bearhouse อ่ะกับ Honkai Star Rail เนี่ยเขา X กันอยู่
collab กันเหรอ
เขา collab กันเขามีกิจกรรมที่เรียกว่าสถานีเสบียงแห่งจักรวาล
อืม
ถ้าเราซื้อเครื่องดื่มอย่างสองตัวนี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะฮะตัวนี้ครับ Base Win Triple Power กับอีกอันหนึ่งอันนี้ครับ Kafka Lighting Soft Tea ครับผมเห็นไหมฮะถ้าเราซื้อแก้วเดียวเนี่ยตัวไหนก็ได้นะแก้วเดียวเนี่ยเขาจะแจกแบบนี้มาให้นี่
อืม อืม
จุดประสงค์ของผมเองครับวันนี้ฮะคือบัตรความร่วมมือกับสติกเกอร์หนึ่งอัน
อืม เอ้ยแล้วเหมือนมีอะไรมีที่ขูดด้วยเหรอ เอ้ยเหมือนสมัยก่อนเลยนะอันเนี้ยไปขูดแล้วแหละ
<laughs> เด็ก เคยเห็นเปล่าแต่นี่ซื้อแก้วเดียวนะแต่ถ้าซื้อ2แก้วเราได้ที่รองแก้วสวยๆแบบนี้แต่อันนี้ต้องบอกว่าเป็นแบบสุ่มนะ
อืม
เราเลือกลายเองไม่ได้นะฮะเขามีกิจกรรมเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่วันที่19จนถึงวันที่30กรกฎาคมนี้
อืม
ของเนี่ยเขามีจำนวนจำกัดนะครับแล้วก็จะอาจจะหมดได้นะครับ
อืม แล้วผมต้องไป
ถ้าอยากจะรู้นะครับว่าซื้อที่ไหนเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับว่า Bearhouse สาขาไหนนี่ที่เขาร่วมกิจกรรมบ้าง
แต่ว่าตอนเนี้ยไปก่อนไปถ่ายก่อน ไปถ่ายก่อนตอนเนี้ย
ขอตาหนึ่งได้ไหม
อาตาหนึ่งแล้วไปเลยนะ
ข้าวสวยแล้ว
เออภาพสวยอะต้องโหลดละ
ว้า ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูกรอบชาชูที่เขาบอกว่าค่อนข้างที่จะเด็ดมากๆในอ่อนนุช21ฮะแล้วเป็นหมูกรอบชาชูที่อยู่ในก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวพาไปดูกันครับว่าเป็นยังไงครับอร่อยไหมตามที่คนเขาบอกมา อันนี้คือทางผม มาหมดแล้วอ่ะข้าวถ้วยเลยเดียวมาแล้ว ไปครับ เมนูของเขานะก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิวและที่2ครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือชาชูหมูกรอบอันเนี้ยที่เขาบอกว่าเด็ดนะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันแต่มีเนื้อวากิวด้วยแล้วก็มีแบบพวกก๋วยเตี๋ยวเรือแบบพวกธรรมดาเนื้อหรือหมูหรืออะไรเงี้ยนะฮะ
ก็มีพวกของทะเลเป็นหมูสะเต๊ะลูกชิ้นปิ้งมีกากหมูมีขนมถ้วยมีน้ำมีผักลวกต่างๆแล้วก็เป็นหมูคุโรบุตะก็มีแล้วก็เป็นพวกหม้อไฟชุดเล็กกับชุดใหญ่
เอาเป็นบะหมี่ เนื้อวากิว1บะหมี่ชาชูหมูกรอบกินบะหมี่ไปถ้าใครชอบกินอะไรก็คุณก็สั่งเส้นตามที่ชอบได้เลยนะแล้วก็บะหมี่เนื้อพรีเมียมแล้วก็บะหมี่ เรือหมูคุโรบุตะ
ลูกชิ้นปิ้ง5ไม้หมูสะเต๊ะ1ชุดกากหมู4
หม้อไฟจัมโบ้เนื้อแล้วกันเขาสั่งได้ว่าเป็นหม้อไฟจัมโบ้หมูก็ได้หรือเป็นเนื้อก็ได้เพราะว่าการทำหมูกับเนื้อของเขาเนี่ยแยกกันนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับผมไม่น้อยนะก็เยอะนะนี่ครับคือเขาบอกว่าเด็ดกันครับเป็นหมูกรอบชาชูที่อยู่ในก๋วยเตี๋ยวเรือ เราพูดแบบตรงๆเลยนะหมูกรอบชาชูถามว่าเข้าไหมก็เข้านะ แต่ อยู่ในก๋วยเตี๋ยวเรือก็กินได้ก็อร่อยแต่ว่าลึกๆก็ยังชอบแบบพวกแบบ ชอบมากกว่า แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะดีนะ ดูดิว่าน้ำเขาต้องปรุงอะไรไหม โอเคนะฮะแต่ถ้าคนกินเปรี้ยวนิดนึงก็ใส่น้ำส้มเพิ่มหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่ารสชาติเขาจะมีความแบบหอมตัวน้ำตกเผ็ดพริกไทยดำเปรี้ยวนิดๆแต่ไม่เยอะถ้ามาปรุงเพิ่มใครชอบรสจัดก็มาทำได้นะฮะ เฮ้ยเผ็ดเหมือนกันนะ ทำไปเล่นไปมาดู หมดแล้วมา อันนี้เป็นเนื้อวากิวครับ ลองเนื้อวากิวครับ กากหมูครับเขาก็จะเป็นแบบที่ไม่ใช่เหมือนแคปอะส่วนตัวผมชอบกากแบบนี้นะ จริงๆชามเดียวก็อิ่มแล้วนะ แต่ก็จะมีชามเล็กปกติด้วยนะราคาเริ่มต้น25 บาทเองน้ำในหม้อนี่ข้นคัก แต่เส้นบะหมี่ร้านนี้ดีอยู่นะ โอเคเลย โหแต่พอใส่กากหมูไปด้วยอ่ะ มาหมดแล้ว อันนี้เนื้อพรีเมียมพอทิ้งไว้สักพักหนึ่งอ่ะเนื้อมันจะข้นแบบมากๆว้าว เนื้อเขาเดียวนุ่มครับ ไปครับ ไปครับ
Talk to me one last time. It's hard.
หมดครับ อันนี้เป็นหมูคุรุบตะครับหมูเนี่ยต้องบอกนิดนึงครับมันไม่เหมือนเนื้อนะครับเนื้อเนี่ยเขาจะต้องแบบบางทีไม่สุกก็ยังทานได้แต่ว่าหมูเนี่ยมันจะต้องสุกเขาก็เลยเอาหมูคุรุบตะเนี่ยลงไปลวกค่อยๆลวกทีละชิ้นให้สุกเท่ากันนะลวกกันทีละชิ้นเลยนะครับ นุ่มแบบ ให้หมูคุรุตะสำหรับสายคนไม่กินเนื้อเข้ามาสั่งได้เลยนะผมว่าดีนะฮะ การทำหมูกับเนื้อเขาอะเขาไม่ได้ใช้หม้อรวมกันนะเขาก็ใช้แยกแบบหม้อหมูหม้อเนื้ออย่างเงี้ยเขาแยกกันชัดเจนนะสำหรับคนที่แบบไม่กินเนื้อก็มาทานได้ก็มาลองนะใครที่แบบยังไม่เคยกินหมูกรอบชาชูอยากอยู่ในแต่อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยก็มาลองสั่งเมนูนี้ครับ เนี่ยฮะ ไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้ ถ้าสุกในปริมาณที่มันไม่ดีเนี่ยตัวเนื้อหมูมันก็จะแข็งกระด้างถ้าเลือกแบบสุกแบบพอดีตัวเนื้อหมูมันจะนุ่มมากๆ ชอบอันเนี้ย โหพริกของเขาที่ใส่ไปเลยแบบ เขาปรุงมาให้ก้นชามนิดนึงแล้วเขาเป็นรสชาติของก๋วยเตี๋ยวเรือปกติถ้าใครชอบเผ็ดกว่านี้ให้มาเติมพริกเอาเองแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยถ้าผมกินในปริมาณที่ไม่มากชามขนาดนี้ชามนี้ผมจะใส่พริกกับน้ำส้มเพิ่มพริกป่นแล้วก็น้ำส้มเพิ่ม คำสุดท้ายครับ ผมลองชิมให้ฮะว่าหมูเต๊ะที่นี่เป็นไงสะบัด อ่ะ หมูเขานุ่มอยู่น้ำเขาจะไม่ทำแบบรสชาติมันจะไม่ได้หวานมากครับโดยรวมผมว่ากินมันจะเข้ากันดีอยู่นะ หมูเขานุ่มครับแล้วก็กินง่ายครับ
โอ้โห กลัวใครแยะ
เหตุผลของผมเนี่ยถ้าเป็นเทปไหนที่เป็นรีวิวอ่ะผมไม่อยากให้เขาเรียกว่าอะไรให้คนดูมาถึงแล้วแบบต้องมานั่งนึกเองอ่ะผมพยายามจะบอกให้แบบอ๋ออันนี้มันเป็นแบบนี้เพื่อจะแบบเวลาคนดูเทปผมอยู่เงี้ยมีตัวเลือกก่อนออกมาจากบ้านแล้วว่าเอ้ยเราจะไปกินเมนูนี้เราจะไปกินเมนูนี้อะไรเงี้ย หมดครับ เขาไม่แต่หมูใช่ปะเขาไม่
ใช่ใช่
น้ำจิ้มเขาจะออกไม่ได้หวานมากครับมันจะเป็นเปรี้ยวนำหวานตามเฉยๆพูดแบบเป็นกลางครับ ปกติครับ ก็ลูกชิ้นปิ้งปกติ ไม่รู้ว่าถ้าน้ำจิ้มส่วนตัวผมนะผมว่าถ้ามันหวานหน่อยเพราะผมมองว่าถ้าทุกอย่างเนี่ยมันออกแนวแบบเผ็ดเปรี้ยวเผ็ดรสจัดไปหมดอ่ะมันจะไม่มีอะไรทานเล่นก็ต้องคิดถึงแต่ไอ้ขนมถ้วยอ่ะ <laughs> อย่าบอกขนมถ้วยที่นี่เผ็ดเปรี้ยวนะ <laughs> อันนี้ครับคือหม้อไฟไซส์จัมโบ้คือไซส์ใหญ่ของร้านนี้เขาจะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะครับผมสั่งไซส์ใหญ่มาให้ดูกันแต่ว่าเส้นร้านนี้นะที่เราเห็นนะก็จะมีเส้นเล็กเส้นบะหมี่ที่ผมกินไปทุกชามเลยแล้วก็เส้นหมี่เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็เป็นเส้นใหญ่ครับในนี้ครับที่เห็นก็จะมีเนื้อชิ้นๆนะครับเป็นเนื้อสดเนื้อเปื่อยลูกชิ้นมีอยู่3อย่างแล้วก็จะเป็นผักครับ ขอลองชิมน้ำเปล่าๆก่อน แต่อันนี้รสชาติจะ drop กว่าก๋วยเตี๋ยวเรือชามเล็กที่เขาปรุงมา แบบจัดๆแล้วอันนี้เหมือนจะให้มาปรุงใส่เอง
ใช่ใช่ อันเนี้ยความตั้งใจเหมือนเจ้าของร้านเขาอยากให้ตักมาในแต่ละถ้วยแต่ละคน
อ๋อ
ต้องมาปรุง
มาปรุงกันเองแต่บางคนกินแบบนี้เขาจะมาตักใส่ถ้วยแล้วปรุงอะไรจิ้มๆมาแหละอันนี้แล้วแต่คนชอบนะแต่ส่วนตัวผมเนี้ยอ่ะข้าวถ้วยเลยเดียวมาแล้วไหนๆก็มาแล้วผมเป็นคนชอบกินอย่างเงี้ยกับข้าวส่วนเส้นก็แล้วแต่คนชอบนี่ผมสั่งมาให้ดูนะ อันนี้คือทางผม
ข้าวอร่อย
ดูเนื้อครับกินกับข้าวเปล่าอย่างนี้ ใครที่ชอบกินแบบพวกเกาเหลาหม้อไฟอะไรเป็นแบบนี้แล้วชอบกินแบบกับข้าวเปล่านะเอาใครเป็นสายข้าวเปล่าเข้ามาคอมเมนต์อ่ะเฮ้ย ชอบกินเกาเหลาหม้อไฟกับข้าวเปล่าแล้วอย่างผมเนี่ยผมชอบกินกับข้าวอ่ะอย่างบอสชอบกินกับข้าวหรือถ้าเป็นอย่างเงี้ยชอบกินกับข้าวหรือกินกับเส้น เอาบอสชอบกินกับเส้นเหรออ่ะถ้าเป็นบุ๋มอ่ะ อย่างเงี้ยชอบกินกับข้าวหรือกินกับเส้น
ชอบกินกับเธอ
ถ้าใครจะมานะครับก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าสัวนะครับร้านนี้นะเขาเรียกว่าอะไรหมูกรอบชาชูที่อยู่บนก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยแล้วก็มีเมนูที่ผมเสนอให้ตรงนี้ครับ อยู่ที่อ่อนนุช21 ร้านเขาเนี่ยเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดถ้าส่วนตัวผมถามว่าผมชอบเมนูอะไรตรงก๋วยเตี๋ยวที่ผมลองกินมาเนี่ยเนื้อก็นุ่มหมูโครุตะก็นุ่มหมูกรอบชาชูก็กรอบแล้วก็ดีนะครับแต่ถ้าส่วนตัวผมด้วยพื้นฐานนิสัยอ่ะผมเป็นคนชอบกินแบบนี้ กับข้าวนะครับผมก็ฝากหน่อยแล้วกันใครจะมานะครับแวะมาหาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะฮะหรือถ้าใครอยากมีร้านแนะนำอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกนะเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยๆดูๆแล้วก็ประชุมกันถ้ามีโอกาสไปก็จะไปเสนอมาให้นะครับแนะนำกันมาได้นะครับขอบคุณทุกคนด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมสวัสดีครับผมไปกินต่อนะครับ อย่าลืมด้วยนะสักกากหมูมาใส่อย่างเงี้ย